เมรีคำภีร์ประกาศตั้งท้อง สาม เดือนฟาดเจ็บพ่อของลูกขอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เรียกได้ว่าช่วงนี้วงการบันเทิงร้อนแรงมากๆ ล่าสุดเม เมรีคำภีร์ ลูกสาวคนสวยของนักร้องเพื่อชีวิตชื่อดังปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์ได้ออกมาโพสต์สตอรี่ ไอ จี เปิดใจเรื่องราวชีวิตของตนเองที่กำลังตั้งครรภ์ได้ สาม เดือน โดยเมนั้นได้เผยว่าเมกำลังจะมีลูกเมท้องค่ะ เมตรวจครรภ์ครั้งล่าสุดเมื่อวานคือวันที่ สอง มกราคม สองพันยี่สิบสี่ จากผลอัลตราซาวด์เมื่อวาน อายุครรภ์ สิบสาม สัปดาห์กับอีก สอง วันกำหนดคลอดประมาณวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นได้จะดีมากเพราะเมย์เกิด สิบสอง เดือน สิบสอง ส่วนเพศยังไม่รู้ แต่ว่าเดือนหน้าน่าจะรู้ สุขภาพยังแข็งแรงสมบูรณ์ดี เมย์ไม่มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องไม่ดี เป็นความซวย แต่เมย์กลับมองว่ามันคือเรื่องราวดีๆ มันคือพรที่ลูกเมย์ได้มาเกิดกับเมย์ เมย์ได้คิดไตร่ตรองนั่งขบคิดกับตัวเองมาสักพักจนได้คำตอบว่าคงเป็นเรื่องราวที่ดีด้วยเช่นกันที่ครอบครัวของเรา เมย์กับลูกจะดำเนินต่อโดยที่ไม่ต้องมีเขา ไม่ต้องมีคนเป็นพ่อเพราะนี่อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับลูกเมย์ก็ได้ เมย์อาจจะยังรักเขา ยังโหยหาเขา อาจจะยังเจ็บที่เขามีคนใหม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การที่เมย์ไม่กลับไป ไม่ไปอ้อนวอนขอร้องให้เขากลับมาทั้งหมดเพื่อลูก เมย์ไม่อยากให้ลูกโตมาในครอบครัวที่พ่อคิดจะทำร้ายแม่ เมื่อไหร่ก็ได้ เมย์จะพยายามเลี้ยงดูลูกเมย์ให้โตมาอย่างมีความสุขลำบากได้เป็นคนมีความพอดีไม่ต้องรวยเวอร์ เมย์จะให้ลูกโตมามีเหตุผล เป็นคนที่รู้ถูกรู้ผิดรู้ว่าอะไรควรไม่ควร ลูกอยากจะดื่มสูบบุหรี่แล้วแต่ลูก ตราบใดที่มันไม่ทำร้ายใครไม่ทำร้ายตัวลูกเอง ไม่เบียดเบียนใคร เมย์จะดูแลตัวเองให้ดีเพื่อลูกโตมาแข็งแรง แล้วถ้าวันข้างหน้ามันมีวันไหนที่เมย์ไม่สามารถทำได้อย่างที่เมย์พูด เริ่มทำให้ลูกรู้สึกว่าตัวเองขาด ทำให้ลูกเมย์รู้สึกว่าตัวเองแตกต่างอยู่ในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ เมย์ก็จะขอโทษลูกถ้าเมย์ทำมันได้ไม่ดี แต่ณวันนี้เมย์ตั้งใจจะทำให้ดีที่สุด ไม่ร้องไม่ร้อง ฝากเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ในตอนที่เมย์ยังไม่สามารถบอกใครได้สิ่งที่ต้องการคือเพื่อนคู่คิด partner ช่วยตัดสินใจ มันเป็นเรื่องใหม่มากและใหญ่ด้วย เมย์ทำคนเดียวไม่ไหว แต่เมย์ไม่มีใครเลย ไม่มีเขาเมย์ขอให้เขาทำหน้าที่พ่อมาในฐานะพ่อมาตรวจเลือดให้ลูกหน่อย เขาก็จุดๆๆ ทั้งนี้สาวเมรีก็ยังได้ระบุแคปชั่นไว้อีกว่า Full video will be posted on the TikTok tonight ซึ่งแปลได้ว่าคลิปวิดีโอฉบับเต็มจะปล่อยในช่อง TikTok ของเธอเอง คืนนี้วงเล็บ ห้า มกราคม สองห้าหกเจ็ด